บ่อแร่น้ำร้อน จังหวัดระนอง ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้นะครับผมไม่แน่ใจว่า มันจะมีฝั่งไทยหรือฝั่งพม่า เพราะมันเหมือนมีสะพานกั้น แล้วก็มีกำแพง มีสะพานข้ามสะพาน วัด แอร์จักรจันทร์ ก็เป็นเหมือนลำธาร ลำธาร น้ำ สวย ที่เห็นอยู่ข้างล่าง คือ ชาวพม่านะ เขตป่าไม้เนี่ย น่าจะเป็นเขตติดต่อระหว่างไทยกับพม่า ก็ดูสวยดี นี่คือ แร่น้ำร้อน ก็ค่าบริการ60 บาท 40 บาทหรือ60 บาท
เอาไม่
เรามาดูไอ้ตัวนี้กัน เรามาดู มันกำลังทำอะไร แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู บ่อแร่น้ำร้อนกัน บ่อแร่น้ำร้อนนี่อยู่ เป็นจุดๆจะมี แบบ ร้อนปานกลางประมาณ40 องศา จนถึงกับร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูร้อนปานกลางก่อน นี่คือ บ่อแร่น้ำร้อนนะเอามือไปจับได้ แต่ก่อนที่จะเอามือมาจับ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน คนเริ่มมานั่ง พิสูจน์ความร้อน
อ่า
ร้อนจริง
ร้อนอ่ะร้อนนะ มันร้อนนั่นแหละแต่ว่าปรับไม่ได้ถ้าปรับได้มันจะโอเค <laughs> ว่าไอ้ช่วงที่มันปรับไม่ได้เนี่ยปัญหา
แต่ต้ามาเจ
<laughs> ไม่กับไม่ถึงเลยไม่เกี่ยวเวลาเลยล่ะ ไม่เกี่ยวเวลาเลยช่วงที่บ่อน้ำร้อน
นี่อีกบ่อหนึ่ง เราดูบ่อเล็กก่อน เรากล้าจับมะ
ลาน
เรามาดู
หลายหมื่นลิตร เรื่อยเป็นแสนลิตรก็แม่ แล้วก็มอเตอร์ดันน้ำกลับมานี่บ่อต่างๆบ่อใหญ่ของนู้นบ่อของนู้น บ่อนี้บ่อรอมบ่อนู้นบ่อนี้ไม่ใช่แต่บ่อนี้น้ำบ่อนี้ต่อตรงจากบ่อนั้น
นี่ อันนี้น่าจะร้อนกว่า นี่มาไฮไลท์บ่อนี้ดีกว่า จะเห็นเป็นควันเลย จังหวัดระนอง แร่น้ำร้อน เห็นควันไหม หินน่าจะเป็นหินธรรมชาตินะ หินนี่เป็นเหมือนกับ ตกตะกอนตกผลึก เราไปดู ใกล้ๆ ตรงไหนที่จะไม่สะท้อน มุมไหนที่มองเห็นข้างล่าง